สำนักงานเกษตรจังหวัดพังงาจัดประชุมคณะกรรมการเพื่อการแก้ไขปัญหาเกษตรกรอันเนื่องมาจากผลผลิตการเกษตรระดับจังหวัดผู้แทนเกษตรกรและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครั้งที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นายวรพจน์ รัฐศรีมา รองผู้ว่าราชการจังหวัดพังงา เป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการเพื่อการแก้ไขปัญหาเกษตรกรอันเนื่องมาจากผลผลิตการเกษตรระดับจังหวัดผู้แทนเกษตรกรและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครั้งที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ณ ห้องประชุมสำนักงานเกษตรจังหวัดพังงา อำเภอเมืองจังหวัดพังงา โดยรองผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาได้แจ้งให้ที่ประชุมทราบว่าในช่วงนี้ใกล้ถึงฤดูที่ผลไม้ของจังหวัดพังงาจะออกสู่ตลาดประมาณเดือนพฤษภาคมถึงเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม จึงได้มีการประชุมเพื่อจัดทำแผนป้องกันและแก้ไขปัญหาการจำหน่ายผลไม้ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ขึ้น ด้านนายวิเชียรเกษมศรีนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญพิเศษกลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการผลิตกล่าวถึงแนวทางการป้องกันและแก้ไขปัญหาผลไม้ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ว่าได้แบ่งแนวทางการป้องกันและแก้ไขปัญหาออกเป็นสองแนวทางด้วยกันคือแนวทางการบริหารจัดการโดยยึดหลักให้จังหวัดพังงาเป็นแกนหลักในการจัดทำแผนป้องกันและแก้ไขสนับสนุนให้คณะกรรมการเพื่อแก้ไขปัญหาเกษตรกรเป็นกลไกหลักในการบริหารจัดการและกำกับดูแลไม่ให้มีการแทรกแซงราคาแต่สนับสนุนให้เป็นไปตามกลไกของตลาดปกติเน้นการปรับปรุงคุณภาพเพื่อเพิ่มปริมาณผลไม้ที่มีคุณภาพดีให้มากขึ้นเร่งการกระจายผลผลิตที่สดใหม่คุณภาพดีออกสู่ตลาดอย่างรวดเร็วจัดให้มีการกำหนดปฏิทินการปฏิบัติงานเพื่อให้ทุกฝ่ายดำเนินงานตามกำหนดเวลาและมีมาตรการในการดำเนินงานได้แก่มาตรการด้านคุณภาพมาตรการด้านการกระจายผลผลิตภายในประเทศมาตรการการผลักดันการส่งออกมาตรการส่งเสริมการแปรรูปมาตรการส่งเสริมการบริโภคภายในประเทศและมาตรการการส่งเสริมและประชาสัมพันธ์ผลไม้ในต่างประเทศ
มีส่วนหนึ่งซึ่งคิดว่ามีคุณภาพเราน่าจะจัดการได้ในประมาณสี่พัน ตัน ซึ่ง เราได้มีคุณภาพได้มีการพัฒนาส่งเสริมให้เกษตรกรได้พัฒนาคุณภาพ เพื่อให้สอดคล้องกับความต้องการของตลาด อยู่แล้วในระดับหนึ่ง แต่อย่างไรก็ตามก็คิดว่าเมื่อเมื่อถึงฤดูกาล ประมาณ กรกฎาคม หรือประมาณปลายมิถุนากรกฎาสิงหาเนี่ยอาจจะมีปัญหา ผลผลิต ไม้ผล ภาคต่างๆมาออกมาพร้อมกัน โอกาสที่ราคาทางจังหวัดพังงา สำหรับในเรื่องของสถานการณ์ผลไม้ ในฤดูกาลปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นี้นะ ก็คาดว่าจะมีผลผลิตอยู่ประมาณ สองหมื่นสี่พัน ตัน ในในส่วนนี้ในวันนี้ทางสำนักงาน และก็หน่วยงานภายในจังหวัดก็ได้ร่วมกันวางแผน โดยมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัด เป็นประธานในการที่จะวางแผนกำหนด เรื่องของการวางแผนแก้ไขปัญหา คิดว่า สถานการณ์ในขณะนี้นะ ผลผลิตระดับนี้ก็คงจะไม่มีปัญหามากนักสำหรับผลไม้เศรษฐกิจของจังหวัดพังงาจริงๆแล้ว มีอยู่ประมาณ สามสี่ ชนิดของระดับประเทศนะแต่ว่าพังงาเรา ไปเน้นอยู่ที่มังคุดเนื่องจากว่า คุณภาพและก็ปริมาณค่อนข้างมาก ในส่วนของลองกองเงาะทุเรียนนี้ ลองกองนี่ปริมาณก็มากอยู่บ้างแต่ว่า เงาะทุเรียน เริ่มลดน้อยลงเนื่องจากว่า ความนิยมในในผลไม้ในภาคอื่นจะมีมากขึ้น